ไลน์แมนครับศูนย์สองสองแปดครับ นี่ได้แล้ว โอเคขอบคุณครับไปแล้ว let's go โอเคโกเด้งโฮเด้งครับ สามห้าเจ็ดเจ็ด ไปแล้วขอบคุณครับ let's go นะครับ
สามสามเก้าสี่
ครับผมสองสองสี่ครับ ได้รับออเดอร์เรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับขอบคุณครับ
Yeah!
มาแล้ว ไลน์แมนเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งครับ นี่วานิชเล้งแซ่บ ตลาดลุงออม ได้แล้วครับโอเคขอบคุณครับ ไปแล้ว let's go ผัดไทยโบราณเจ๊แหม่มไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะครับ ขนมปังปิ้งเตาถ่านนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ ฟรีด้วย ได้แล้วครับโอเค เรียบร้อยครับขอบคุณครับไปแล้ว let's go ยูฮู แหม ได้แล้วครับ ห้ารายการใช่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ ตามนี้เลย โอเคเรียบร้อยครับ จุ๊บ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  ไปแล้ว let's go ไลน์แมนสองเก้าเจ็ดเจ็ด ขอบคุณครับได้แล้วไปแล้ว let's go เฮียอ้วนไก่ย่างโคราชครับ ได้แล้วครับไปแล้ว let's go ห้าหกสามเก้าครับ นี่ ส้มตำน้ำอ้อย โอ้ ย่างให้นะครับ ไลน์แมนครับ สี่สองสี่สาม โอเคครับ ใช่ไหม โอเคครับขอบคุณครับไปแล้ว let's go ไลน์แมนครับศูนย์หนึ่งหกสอง ใช่ไหม
ศูนย์หนึ่งหกสองค่ะ
โอเคครับโอ้ย
ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> ขอบคุณครับเขาขอซอสเขาขอซอสมะเขือด้วยนะ
ขอเพิ่มเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ ลูกค้าขอซอสมะเขือ เออ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับอยู่อยู่ชั้นสองนี่เอง ไปแล้ว let's go เค เอฟ ซี ชั้นหนึ่งไปส่งชั้นสองครับ ออเดอร์นี้
แก๊ปเก้าแปดสี่ครับแก๊ปเก้าแปดสี่
ไลน์แมนสี่ห้าแปดสองครับ
ครับนั่งรอนะครับ
ครับผม